สวัสดีครับยอดหญ้าพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูสวนของยอดหญ้าพอเพียงนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ที่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่างานที่บริษัทเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำคลิปกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไปอัปเดตกันนะครับ ว่าผมได้ปลูกอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าสวนยอดหญ้าพอเพียงได้ปลูกอะไรบ้างนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่นะครับกอไผ่ก็เริ่มสูงแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตะลิงปิงนะครับท่วมหัวแล้วครับ ความสูง ก็จะเป็นป่าทึบๆหน่อยนะครับ นี่ครับกอไผ่ ก็ได้ตัดไปกินบ้างแล้วครับ สำหรับกอไผ่นะครับกิมซุงนะครับสำหรับใครท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกก็ปลูกได้นะครับกิมซุงปลูกง่ายครับ ไม่กี่เดือนก็ได้กินหน่อแล้วครับ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับมะกรูดนะครับ นี่ครับกอไผ่นะครับ นี่ครับ ก็ในส่วนที่ถมใหม่นะครับ ก็ได้ลงขนุนนะครับ ก็จะมีพวกขนุน มีชะอมนะครับ นี่นะครับ ชะอมนะครับ ก็ชะอมก็ได้ตัดกินแล้วครับ ก็ เมื่อกี้ก็ตัดไปนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารดน้ำนะครับ นี่ครับ ก็ได้ตัดไปกินนะครับ แล้วก็มีลงกล้วยนะครับ ลงกล้วยเพิ่มอีก3ต้นนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ไปขุดแยกหน่อออกมาจากที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ก็มี ลงเพิ่ม3ต้น อันนี้ก็จะเป็น จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ลงไว้ ก็ ฟื้นแล้วครับ สำหรับกล้วยฟื้นแล้ว ก็เดี๋ยวรอฝนตกฝนชุกๆก็น่าจะงามขึ้น อันนี้ก็ที่ปลูกใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ เป็นริมรั้วนะครับรั้ว ปลูกด้วยชะอมนะครับ แล้วก็จะมี แซมด้วยไผ่กิมซุงนะครับนี่ครับ ก็จะแซมด้วยตั้งแต่ ริมโน้นมาเลยครับ นี่นะครับ10ต้นนะครับ ได้แซมไผ่กิมซุง นี่นะครับ ก็มีชะอมนะครับ สำหรับชะอมใครที่สนใจอยากจะปลูกก็ปลูกง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ทนแล้งได้ดีครับ ก็ซื้อกิ่งที่เขาชำสำเร็จมาปลูกจะไว้นะครับ ก็นี้ปลูกใช้เวลา2เดือนนะครับเนี่ย2เดือนก็ได้กินแล้วครับ2เดือนก็ออกยอดให้กินแล้วนี่ก็เริ่มตัดไปกินแล้ว ครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็ไปเอามาปลูกกันได้นะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้ยาไม่ใช้อะไรเลยนะครับ ก็เป็นออร์แกนิกแท้เลยนะครับ ก็ใช้เป็น ขี้วัวนะครับขี้วัว ใช้ขี้วัวอย่างเดียว ขออภัยเสียงรบกวนนะครับมีเสียงรบกวนมีเสียงน่าจะซ่อมมอไซค์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโครงการหลายโครงการนะครับ ที่ยังไม่ได้เริ่มทำครับบ้านสวนแล้วก็ เดี๋ยวจะมีทำเล้าไก่เพิ่มนะครับ จะทำเล้าไก่ว่าจะลงเลี้ยงไก่นะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะเลี้ยงไก่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ทำบ้านสวน ก็ช่วงนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็มีเวลาก็มาทำนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้วุ่นๆอยู่กับบริษัทนะครับ นี่ครับผลผลิตนะครับที่เก็บมานะครับ ก็เป็นผลผลิตของยอดหญ้าพอเพียงนะครับนี่ครับ ปลอดสารพิษ 100%นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นหน่อไม้กิมซุงครับ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจ ปลูกนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็อันนี้ผมปลูกเล่นๆครับ ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะครับ ส่วนมะพร้าวก็ ออกลูกแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็มีตายไปบ้างนะครับ ก็มีด้วงกินนะครับ ซึ่ง ผมไม่ค่อยดูแลมันไม่ค่อยได้รดน้ำมันนะครับนี่ครับ ก็นี่ครับ ก็ออกลูกนะครับสำหรับมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมอัมพวานะครับ นี่ครับ ก็2 ปีครับ2 ปีครึ่งเกือบ3 ปีออกลูกครับ ก็10 ต้นออกต้นเดียวนะครับ ก็น่าภูมิใจมากครับ อย่างน้อยก็ได้ออกให้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ที่ยังอยู่ยังไม่ทิ้งหายไปไหนนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว จะรีบลงคลิปให้ใหม่นะครับ จะอัปเดตบ่อยๆก็สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ